แผนที่ หนึ่ง ต่อ สองแสน ต่างจากแผนที่ หนึ่ง ต่อ ห้าหมื่น อย่างมีนัยสำคัญในด้านของขนาดมาตราส่วนหรือ scale ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อความละเอียดและพื้นที่ที่ครอบคลุมของแผนที่ ดังนี้ ความหมายของมาตราส่วน แผนที่ หนึ่ง ต่อ สองแสน หมายความว่า หนึ่ง หน่วยบนแผนที่เท่ากับ สองแสน หน่วยในความเป็นจริง แผนที่ หนึ่ง ต่อ ห้าหมื่น หมายความว่า หนึ่ง หน่วยบนแผนที่เท่ากับ ห้าหมื่น หน่วยในความเป็นจริง ความแตกต่างหลัก แผนที่ หนึ่ง ต่อ สองแสน รายละเอียดน้อยกว่า ขนาดพื้นที่ที่แสดง กว้างขวางพื้นที่ใหญ่ ใช้สำหรับดูภาพรวม เช่น วางแผนเดินทางไกล การวิเคราะห์ภาพรวมภูมิภาค ขนาดวัตถุบนแผนที่เล็ก ความแม่นยำเชิงตำแหน่งต่ำกว่า
แผนที่ หนึ่ง ต่อ ห้าหมื่น รายละเอียดมากกว่า ขนาดพื้นที่ที่แสดงแคบลง พื้นที่เล็กกว่า ใช้สำหรับใช้ในงานที่ต้องการความแม่นยำ เช่น วางแผนก่อสร้าง เดินป่า ขนาดวัตถุบนแผนที่ใหญ่ ความแม่นยำเชิงตำแหน่ง สูงกว่า ตัวอย่าง หากมีถนนยาว หนึ่ง กิโลเมตร หรือว่า พัน เมตร บนแผนที่ หนึ่ง ต่อ สองแสน ถนนนี้จะยาว ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร บนแผนที่ หนึ่ง ต่อ ห้าหมื่น ถนนนี้จะยาว สอง เซนติเมตร สรุป ถ้าคุณต้องการแผนที่ละเอียดและแม่นยำ ใช้ในงานพื้นที่จำกัด เช่น เดินป่าหรือสำรวจตำแหน่งเล็กๆ ใช้แผนที่ หนึ่ง ต่อ ห้าหมื่น ค่ะ ถ้าคุณต้องการแผนที่สำหรับดูภาพรวมของพื้นที่ขนาดใหญ่ เช่น การเดินทางไกลหรือว่าวางแผนระดับภูมิภาค ใช้แผนที่ หนึ่ง ต่อ สองแสน ค่ะ